สวัสดีครับสายดนตรีมิวสิคครับผม เดี๋ยวฟังเสียงก่อน ไม่ผิดหวังหรอกเล่นไปเถอะ Martin Taylor Gibson มันเป็นแบรนด์พวกระดับโลกอยู่แล้วนะครับผมต่อให้เล่นรุ่นไหนจริงๆมันก็น่าเล่นเกือบทุกตัวนะครับ ชื่อแบรนด์บ่งบอกอยู่แล้วนะครับผม โอเค ตัวนี้จะเป็น Taylor นะครับผม210 Deluxe นะครับผมหรือ DLX นะครับตัวนี้เม็กซิโก สวยสภาพนางฟ้าเลยสภาพเหมือนออกจากช็อปเลยตัวนี้มือหนึ่งมันเท่าไหร่อ่ะ ในช็อปมัน 30,000 34,000นะเราลอง search ดูก็ได้น่าจะ 34,000 หรือ 35,000 ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมก็ประมาณนั้น 3-4 หมื่นประมาณนั้นแหละ ตัวนี้ไม่มีริ้วรอยเลยเดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผมขอดูรายละเอียดแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเล่นให้ฟังแป๊บหนึ่ง ใครที่อยากได้แบรนด์ระดับโลกดีๆไว้เล่นเลยอะตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผม ตัวนี้ไม่มีริ้วรอยเลยนะไม่มีตำหนิเลยเต็มที่ก็จะเป็นพวก ขนแมวตรง pickguard แทบจะไม่มีเลยนะ อ่ะดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า ใครที่ มองหากีตาร์ที่ซื้อแบบจบก็ ตัวนี้เลยก็ตัวนี้นะครับผม Taylor น่าเล่นสุดแล้วนะครับผม มันจริงๆมันก็จริงๆกีตาร์มันก็น่าเล่นทุกตัวแหละถ้าเอาจริงๆงานวินเทจก็น่าเล่นนะครับผมพวก Morris อะไรพวกนี้พวกยามาฮ่าแต่ถ้าใครจะอัปเกรดเรื่องคุณภาพเสียงอะไรขึ้นมาอีก ก็จะเป็นพวก Taylor พวก Gibson พวก Martin อันนั้นราคามันก็ค่อนข้างจะสูงไปเลย ตัวนี้เป็น Top Solid Cedar นะครับผม สวย back and side ก็จะเป็น rosewood นะครับ มีที่ห้อยสายสะพายด้วย ตัวนี้เป็นโปร่งธรรมดานะครับผมถ้าใครต้องการอยากได้ภาคไฟฟ้าก็สามารถติดเพิ่มก็ได้แต่จริงๆกีตาร์ระดับนี้ถ้าติดก็ติด Sonic Tone เล่นของแท้ไปเลยเพิ่มอีก 2,000 นะครับผม โอเค ตำหนิไม่มีเลย ใหม่สภาพนางฟ้าเลยสภาพใหม่ออกจากช็อปเลยครับผมสวยมากนะครับ ให้ดูไปพร้อมๆกันเลย สวยมากนะครับตัวนี้ก็ คุ้มค่ากับราคาครับผมใครมีงบหน่อยก็ เล่นไปเลยนะครับผมใครงบประมาณใครไหวก็เล่นไปเลยสายที่ขึ้นให้จะเป็นสาย D'Addario เบอร์ 11ของเขาดีจริง <laughs> ดีจริงครับผมดีจริง การันตีให้เลย Taylor น่าเล่นมากจริงๆผมก็ชอบแบรนด์นี้มากเหมือนกัน โอเคจริงๆไม่ต้องอธิบายเลยมาก <laughs> ตัวนี้ 22,500 ครับผมตัวนี้เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงตัวนี้มัน คือผมอยากให้ได้เคสด้วยอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมดูเคสก่อนมันเหมือนจะมีเคสมาใบหนึ่งแต่ว่ามันไม่ได้มาคู่นะตัวนี้มันมาเฉพาะตัวอย่างเดียว ออกจากช็อปนี้ 30,000 เกือบ 35,000 นะผมไม่แน่ใจว่า 35,000 หรือว่า 40,000 ลูกค้าลอง search ดูก็ได้ชื่อรุ่นนี้นะครับผม ตัวนี้ผมเอาแค่ 22,000 พอเดี๋ยวแป๊บนึงผมไปดูเคสก่อนแป๊บนึงนะ โอเคมาแล้วเดี๋ยวผมให้เคสใบนี้ไปด้วยคือเวลาส่งของส่งอะไรอะผมไม่อยากส่งแค่ตัวอย่างเดียวเพราะกีตาร์ราคามันสูงผมอยากให้มันไปคู่กับเคสผมมีเคสใบเนี้ยเป็นเคสมือสองนะครับผม สวยสวยอยู่สวยอยู่ โอเคเดี๋ยวผมให้ดูข้างใน กำมะหยี่สีน้ำเงิน ใส่พอดีเป๊ะกับทรงนี้เลยใส่พอดีกับทรง Dreadnought เลย เดี๋ยวผมให้เคสใบนี้ไปเลยดีกว่า อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวตั้งราคาใหม่ ตัวเนี้ยผมให้ไปคู่กับเคสเลย ผมเอาแค่ 23,000 พอเอ้ย 22,500 พอ โอ้ประหยัดไป ตั้งหมื่นกว่า ก็ถือว่าคุ้มนะ <laughs> หมื่นกว่านี้ซื้องานญี่ปุ่นนะเพอๆดีๆได้2ตัวเลยนะ <laughs> พวก 300D 350D ซื้อได้2ตัวเลยนะบอกไว้ก่อน เดี๋ยวผมให้ไปคู่กับเคสใบนี้เลยเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปแล้วก็คู่กับเคสใบนี้ 22,500 คู่กับเคสแล้วก็ถ้าโอนเต็มอ่ะผมให้ฟรีค่าส่งไปเลย อย่าต่อนะค่าส่งจริงๆอ่ะไม่ต่ำกว่า400เพราะว่ามันต้องทำประกันด้วยคุณสินค้าราคามันสูงแพ็คแน่นแพ็คหนา น้ำหนักมันก็จะเยอะ ค่าส่งอ่ะรวมทั้งประกันอ่ะ อยู่ประมาณ410 บาท อันนี้คือเรื่องจริงนะครับผมอย่าต่อค่าส่งเลย <laughs> เนี่ยผมให้เคสจริงๆเคสใบนี้ใบละรับมาใบละพันนะบอกไว้ก่อนนะครับผมใบละพันขายก็ใบละ1,500ใบละ1,600นะครับผมอันนี้ก็เท่ากับว่าผม แถมให้ไปกับตัวนี้แล้วก็ลดราคามันไปเลยก็22,500ฟรีค่าส่งโอนเต็มแต่ถ้าเก็บปลายทางลูกค้าเพิ่มให้ผม300ทำไมถึงเพิ่มเพราะว่าค่าส่งผมต้องไปเสียค่าแวตส่วนที่เหลือต้องไปเสียค่าแวตให้กับขนส่งอีก 3% อันนี้ไม่ต้องอธิบายมากหรอกเพราะว่าคนที่เขาส่งของก็รู้กันดีนะครับผมโอเคตามนั้นแหละ ปลายทางบวกเพิ่มให้ผม300มัดจำไว้1,100ส่วนที่เหลือจ่ายปลายทางนะครับผมโอเค ก็ไม่มีอะไรมากสภาพนางฟ้าเลยตัวนี้สภาพดีเลยแทบจะไม่มีริ้วรอยเลยเท่าที่ผมเช็คให้ดูเรียบร้อยหมดแล้ว กีตาร์เหมือนของใหม่ออกจากช็อปเลยนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้แหละนะครับผมสนใจทักแชทส่วนตัวได้เลยนะครับผม ถ้าเจอในเพจในกลุ่มลูกค้าทักแชทกันเข้ามาแต่ถ้าเจอใน YouTube ลูกค้าสามารถ add ไลน์เบอร์ไลน์ที่ผมลงไว้ให้เลยคุ้มนะ 22,500 ถือว่าคุ้มมากเลยเป็นแบรนด์ระดับโลกเลยได้เอาไปเล่นเสียงดีด้วย มันเป็นแบรนด์ที่ คือเอาจริงๆอ่ะ Taylor อ่ะต่อให้เล่นรุ่นไหนจริงๆเสียงมันก็ดีหมดแหละ โอเคฝากด้วยนะครับผมสวยๆเลยท่านใดสนใจก็พร้อมปิดทักแชทส่วนตัวเข้ามาได้เลยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ